สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำราดหน้าเห็ดหอมแบบเจนะฮะโดยที่จะใช้ส่วนผสมให้คุ้มค่าที่สุดเนาะส่วนไอ้พวกบางอย่างที่สามารถเอาอะไรมาแทนได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไว้ให้ฟังด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมของราดหน้าเห็ดหอมเจนะครับก็จะมีนี่เลยเป็นเส้นใหญ่นะครับ ที่พร้อมจะผัดเลยส่วนในนี้เนี่ยคือน้ำซุปนะครับหรือว่าจะเป็น น้ำที่แช่เห็ดก็ได้นะคือว่าล้างเห็ดหอมแห้งให้สะอาดซะก่อนเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับส่วนน้ำเนี่ยก็เก็บเอาไว้นะฮะอันนี้จะเป็นเห็ด3อย่างเลยก็คือมีเห็ดหอมนะฮะ เห็ดหูหนูขาวนะครับเห็ดหูหนูดำแล้วก็ส่วนทางนี้จะเป็นพวกผักกรอบอย่างแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะฮะลวกเอาไว้เลยช็อกน้ำเย็นนะฮะแล้วก็พักไว้อย่างนี้เต้าเจี้ยวครับ แป้งมันนิดหน่อย อันนี้จะเป็นซีอิ๊วนะฮะหรือซอสปรุงรสก็ได้นะครับแบบเจสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกก็ เผากระทะให้ร้อนก่อนเลยเนาะควันจะขึ้นนิดๆนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าไอ้เจ้าอันนี้ผมจะเรียกว่าผักกรอบนะฮะก็คือพวกคะน้าแครอทหรือว่าข้าวโพดอ่อนอะไรเนี่ยอะไรที่มันแข็งๆนะฮะเราก็จะไปลวกน้ำก่อนเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาน็อกน้ำเย็นแล้วก็พักไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบ้านสามารถเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นได้เลยที่มันกรอบๆนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาดูกันอีกทีตอนนี้กระทะร้อนละ นะฮะผมจะใส่น้ำมันลงไปเลยเพื่อผัดเส้นก่อน ราดหน้านี่ก็ ต้องหอมกระทะด้วยนะฮะ เนาะเราก็จะเอาเส้นนี่แหละผัดลงไปก่อนนะครับ อาจจะเสียงดังเล็กน้อยไม่เป็นไร แล้วก็บางสูตรเนี่ยก็จะไปทอดให้กรอบนะอย่างที่ผมเคยสาธิตไปแล้วก็มีคือทำทอดเส้นให้กรอบเลยส่วนบางสูตรก็นะฮะผัด ใช่ไหมเอาให้หอมก็พอแล้วก็อาจจะหยอดด้วย ซีอิ๊วดำนิดนึงก็ได้เพื่อเอาสีนะฮะ อันนี้นี่ไม่ได้บอกไว้ในสูตรเพราะว่าเผื่อใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ ลองเลือกเอาเนาะแต่ขอให้ เส้นใหญ่หอมกระทะ อันนี้ต้องทำนะครับ ผัดสักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เอาขึ้น พักข้างบนจานนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ วันนี้เนี่ยมีทั้งเห็ด3อย่างนะครับซึ่งเป็นเห็ดแห้งเอาไปแช่น้ำเนาะแล้วก็ผักกรอบอีกนิดนึงเพื่อให้หน้าตาดูน่ารับประทาน ทางบ้านจะใช้แค่ผักคะน้าอย่างเดียว กับเต้าหู้อะไรก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นเห็ด3อย่างอย่างเดียวผักกรอบอย่างเดียวก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะโหร้อนมากเลยเนาะ ต้องเบาลงนิดนึงนะครับ ผมจะใส่อันนี้ลงไปผัดก่อนเลยแล้วกันจะได้ไม่ร้อนมากนะฮะ แล้วก็ตามไปด้วย เต้าเจี้ยวนะครับ ตอนนี้เริ่มความร้อนเริ่มลดลงเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้ามันยังน้อยไปหน่อยก็น้ำมันอีกสักหน่อยก็ได้ เนาะ เต้าเจี้ยวนะครับเต้าเจี้ยวนี่ก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะ ตามไปด้วยเห็ดนะครับ3อย่าง ส่วนไอ้เจ้าเห็ดหอมเนี่ยเราก็ล้างนะฮะอย่างที่บอกไปล้างดีๆก่อนเสร็จแล้วก็แช่น้ำเขาเอาไว้ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเปลี่ยนสีเนี่ยก็คือความหอมของเห็ดหอมทั้งนั้นเลยนะครับผมจะใส่เข้าไปหน่อย ระหว่างที่ผัดนี่แหละ เสร็จแล้วนะครับจะเสร็จอยู่แล้วนะครับ ซีอิ๊วนะฮะหรือว่าซอสปรุงรสสักหน่อยบางคนชอบหวานก็ตัดด้วยน้ำตาลไปนิดนึงก็ได้นะฮะ แล้วก็จบด้วยน้ำเห็ดหอมนะฮะ ต้มต่อสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ไม่ถึง1นาทีนะฮะทุกอย่างก็สุกแน่นอนแล้วก็เข้าน้ำเข้าเนื้อนะน้ำก็จะงวดขึ้นมานิดนึงอย่างนี้ถ้าเกิดใครที่ชอบรสชาติกลมกล่อมตักน้ำตาลเข้าไปสัก ปลายนิ้วมือนะฮะปลายหยิบ ถึงไหนละโอเคแป้งมันเมื่อกี้นะครับผมก็จะไปละลายน้ำนิดเดียวเท่านั้นเองเปิดไฟให้ร้อนจัดนะแล้วค่อยๆหยอดไปด้วยคนไปด้วยนะอันนี้ผมว่าน้ำน้อยไปหน่อย แอบใส่ นะครับ แล้วก็คนไปด้วยค่อยๆหยอดลงไปนะฮะ ค่อยๆหยอดดูอาการเป็นไงเหนียวพอยัง คนไปเรื่อยๆนะฮะ คนไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มเหนียวข้นขึ้นมา แล้วก็พอครับ รอให้เหนียวเต็มที่แล้วก็ปิดไฟ เอาไปราดเส้นใหญ่ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมความเหนียวก็ประมาณนี้แหละหรือถ้าทางบ้านชอบแบบไหนก็นั่นแหละเติมน้ำหรือว่าเคี่ยวให้มันเหนียวเพิ่มอีกก็ได้เนาะ ผมก็จะใส่ ลงไปแล้วนะอยากวางยังไงวางเลยนะครับ โชว์เห็ดหอมซะหน่อยเนาะราดหน้าจานนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มีความหอมนะฮะโดดขึ้นมาเลยก็คือน้ำไอ้เจ้า เห็ดหอมนะครับที่ผมแช่ไว้นะ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียนะทิ้งขว้างด้วย น้ำมันแล้วก็มาทำเป็นน้ำราดหน้าต่อได้หรือจะทำเป็นน้ำซุปอื่นๆก็ได้นะ เอาเป็นอันว่า เสร็จแล้วเห็นไหมนี่ถ้ามีคะน้าด้วยก็สีเขียวด้วยเลยสวยๆนะแต่ว่าผมตัดออกว่าเรามีราดหน้าหลายแบบที่เป็นเขียวๆละ นะฮะ <coughs> เช็ดซะหน่อยนะครับแล้วก็ปิดรายการกันนะทางบ้านลองทำกันดูเลยนะครับสำหรับอัตราส่วนนะก็สามารถติดตามได้เหมือนเดิมนะครับที่รายการที่เว็บของเรา foodtravel.tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ